สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยสูตรของหลานนะคะ เมื่อวานนี้ก็หมานก็เฮงก็ปังกันไปนะคะ ได้กันไหมเนาะ มีใครหมานใครเฮงใครปังบ้างไหมคะ หลังจากวันที่ 23 นะคะ หลังจากวันที่ 23 ก็คงจะได้แนวทางช้านะคะ ได้แนวทางช้าหน่อย แต่ก็คงไม่ช้าเท่านี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ายังไงแอดก็ลงแนวทางของนางเที่ยงๆ บ่ายๆ อยู่แล้วนะคะ อันนี้เน้นและย้ำนะคะทุกคน เพราะว่านางก็ไม่ได้คิวนะคะ แอดจะลงหวยอื่นก่อนนะคะ ลงหวยอื่นก่อน นางได้คิวช่วงเที่ยงๆ บ่ายๆ เกือบทุกวันนะคะ ใครที่รอสูตรหลานนะคะ ก็จะลงประมาณนั้นนะคะ แอดจะลงประมาณนั้นเด้อ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้แอดนะคะ นำเสนอแนวทางหมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ เมื่อคืนนี้อัดคลิปตัวเองเสร็จนะคะ ว่าจะอัดคลิปหลานต่อไม่ไหวค่ะ ตี 4 มั้ง ตี 3 ตี 4 เนาะ <laughs> แอดเฮ็ดหยังอยู่คือบ่หลับบ่นอนว่าซั่นติ กลางคืนมันอากาศดีค่ะ กลางคืนอากาศดีนะคะ มันเงียบสงบดีนะคะ กลางวันก็เงียบสงบค่ะ แต่แบบว่ากลางคืนนะคะ บรรยากาศมันได้นะคะ แอดชอบคิดหวยประมาณนั้นนะคะ แล้วหลานมันก็ชอบแบบว่าให้แนวทางประมาณ มันให้ตั้งแต่หวยออกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า นางมาอยู่บ้านนะคะ แอดก็ชอบอัดคลิปเวลานั้นเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่ไหวจริงๆ นะคะ โอ้ แฟนแอดบ่ด่าหัวบ่ว่าซั่น <laughs> เขาก็สิอยากด่าอยู่หั่นล่ะค่ะ แอดว่า <laughs> เปิดไฟแจ้งเมิดได้อัดคลิปเลย อันนี้ก็ตื่นมาอัดคลิปให้ทุกคนนะคะ แล้วก็จะไปนอนต่อนะคะทุกคน ไปนอนต่อเนาะ เพราะว่าจะลงหวย ลงเลขดับให้ทุกคนนะคะ จะลงเลขดับให้ทุกคน แนวทางหวยไทยเนาะ โอ้ ได้ยินข่าวว่าสัญจร เฮ้ย นั่นล่ะ ก็เลยจะรีบลงแนวทางให้ทุกคน ทุกคนจะได้หาแนวทางนะคะทุกคน มาดูกันนะคะ นางเข้าอะไรบ้างนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ป๊าดติโถ คือมาเข้าคักเข้าแน่ แต่เสียดายนะคะ เสียดายที่ไม่ได้ตัวเจาะนะคะ ไม่ได้ตัวเจาะ 57 นะคะ 5703 นะคะ ทุกคน หวย 90 9003 นี่แอดเห็นนางตามมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ 990 03 37 นี่ค่ะทุกคน ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ แอดเห็นนางตามมาเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่ใช่ตามหรอกนะคะ สูตรนางให้มาเป็นอาทิตย์ แต่ว่าตามหลายนะ พอนางให้ตัวใหม่ปุ๊บนะคะ มันมาปั๊บเลยได้ 90 นะคะ 9003 นี่ค่ะทุกคน ป๊าด นางให้เกือบทุกวันนะคะ นางให้เกือบทุกวัน น่าจะวนรูปมาที่เดิมแล้วล่ะค่ะ เอาอัดอัดอัด เอาก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ หลานก็แอดก็ให้หลานทำให้ด้วยนะคะเผื่อเขามีความคิดที่แตกต่างจากเรานะคะ ทุกคน ไอแนวทางหวยไทยนี่ไปแค่แรกเอ้ยแนวทางหวยฮานอยนี่ไปแค่แรกดีดีดีไม่หวยลาวก็หวยไทยนะคะ ไปเกือบทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนดูดิ547นะคะ547นี่มันบ่แม่นมันออก3ตัวล่างบ่ค่ะ21นะคะ ก็ไปหวยไทยนี่เนาะ เลขลอยกระทงเลยได้215มันสิมามือนี้อยู่บ่ค่ะ หวยสวยมากนะคะ982 958มันสิมาอีกอยู่บ่เนาะมาดูกันนะคะ5เข้าอะไรบ้างเนาะ5เม็ดเดียวนะคะ เขายังแอดวงเมิดเหรอค่ะ สายวิ่งนะคะ สายวิ่งสายลูดสายวิ่งนะคะนอยพี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ สตาร์ทกันตั้งแต่นอยไหนเนาะ นอยพี่นะคะ เข้าไปที่5นะคะ เจาะเข้า4554นะคะ ปกตินะคะ <laughs> พอหวยออกแอดยังตกใจ เฮ้ย จริงเหรอวะ592 90นะคะ592ค่ะ ทุกคนเต็มเต็มเน้นเน้นเลยนะคะ เต็มเต็มเน้นเน้นตัวเน้นนะคะ ทุกคนบางทีก็กลับหัวเอาหน่อยเด้อค่ะ บางทีมันชอบกลับหัวมา แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ ตัวเด่นเม็ดเดียวนาง ตัวเด่นเม็ดเดียวนาง โอ้ เมื่อวานนี้ก็แตก470หรือเปล่าคะเอ้ยวันก่อนนะคะ วันก่อนแตก470เมื่อวานนี้แตก925นะคะเอาวันนี้ขอให้แตกอีกนะคะ ทุกคนไปพอฟังเด้อค่ะหวยฮานอยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเด้อค่ะ เข้าเลยนะคะ5นะคะ ปกติเนาะปกติเข้า5 VIP เข้า5นะคะ พัฒนาเข้า5นะคะนี่5เนาะเม็ดเดียวนี่50นะคะ57ถ้าสายวิ่งนะคะ สายวิ่งนี่ฟาดหมดเลยนะคะนี่สายวิ่งฟาด3หน่อยเลยนะคะ สายลูดนะคะ สายลูดไป92รอดไหมนะคะ ไป92ไป92จะรอดแค่92นี่จะรอดแค่ปกติ กาชาดนะคะ ปกติกาชาดเนาะกา25ไป25โอ้ไป25นี่รอดหลายหน่อยอยู่ค่ะ นี่นะคะ อันไหนที่เข้าตัวเด่นแอดก็จะวงกลมให้นะคะ เข้าตัวเด่น3ตัวนี่แหละค่ะ925ตัวไหนที่เข้าตัวเจาะแอดก็จะกาถูกให้อย่างนี้ อันนี้คือเข้าตัวเจาะนะคะ เสียดายไม่มี57เนาะแต่ว่าในวินมีอยู่ได้ดิ57ในวิน วินแตก281นะคะนอยกิจนะคะ281โอ้81โอ้ย เรื่องให้251 28ปกติเข้า592นะคะนี่592 592นางให้เป็นตัวเด่นเลยนะคะ92เข้า92เข้า925นะคะ อันนี้มา614นี่เห็นไหมนี่มันจะแบบอย่างนี้แหละค่ะทุกคนมี6กับ9นี่ปัญหาโลกแตกนะคะ6กับ9ปัญหาโลกแตก ถ้าชอบก็อย่าลืมกลับหัวด้วยนะคะ อย่าลืมกลับหัวด้วยเด้อ เอามาดูงวดวันที่ 17 นะคะ วันอาทิตย์ที่ 17 นะคะ นางให้เม็ดเดียวไปที่ 3 นะคะ 3 เม็ดเดียวสายวิ่งสายรูดพิจารณากันดูแต่ 3 ก็เหมือนมาหลายวันแล้วที่ค่ะ 073 ค่ะเด่นใครชอบ 0 ไป 0 ใครชอบ 7 ไป 7 ใครชอบ 3 ไป 3 นะคะ อันนี้คือตัวเด่นของนางค่ะ 073 นะคะ ใครชอบ 07 ไป 07 ใครชอบ 03 ไป 03 ใครชอบ 73 ไป 73 ถ้าจะรูด 3 เอ้ย 2 ตัวนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นนะคะ ให้ไปที่ 03 73 07 นะคะ แล้วก็ 32 นะคะ ตัวเน้นอยู่ที่ 03 แล้วก็ 73 นะคะ 3 ตัวนะคะ ให้อยู่ที่ 073 นะคะ 735 7076 นะคะ แล้วก็ 302 302 เพิ่งมาเนาะ ตัวเน้นอยู่ที่ 073 นะคะ แล้วก็ 735 ค่ะ ทุกคนตัวเน้นนะคะ วินนะคะ ทุกคนวินให้ไปที่ 6703925 นะคะ 6703925 ทุกคน 6703925 วินนี่แอดทำให้เองนะคะ แอดเอาทั้งหมดทั้งมวลตัวที่นางให้มาทำเป็นวินให้ FC นะคะ ทุกคน ตัวรองนะคะ ตัวรอง 369 376 79 เห็นบอลนี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้วได้นี่ ตัวเน้นนะคะอยู่ที่ 3639 นะคะ 3 ตัวนะคะอยู่ที่ 306 936 763 769 เลขบ้านนี่ ตัวเน้นอยู่ที่ 306 แล้วก็ 936 นะคะ ทุกคนที่ติ๊กติ๊กไว้นี่ที่ติ๊กติ๊กไว้นี่แอดติ๊กเองนะคะ นี่เลขบ้านเลขรถแมนเมื่อเลยนี่ เนาะแอดติ๊กไว้เองเด้อค่ะ ถ้านางเน้นให้นางจะวงให้นางจะวงกลมอย่างนี้นะคะ นางจะวงกลมให้อย่างนี้นะคะ เวลานางทำเลขมาให้แอดตัวไหนเน้นเน้นนางก็จะวงกลมอ่ะ อันนั้นคือตัวเน้นนางนะคะ ตัวไหนที่กาถูกบางทีนะคะ แอดเห็นเลขบ้านเลขรถนะคะ มือมันไวเนาะแอดก็ติ๊กไว้ค่ะ ติ๊กไว้เลขบ้านเลขรถเลขเจ้าของมากแม่นเมื่อตัวนี้โอ้ยงามงามงามตัวแถมนะคะ 72 732 นะคะ 372 02 702 06 6เอ้ย 062 นะคะ 09 คือ 092 นะคะ เอาแคปค่ะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณานะคะ อย่าลืมกดถูกใจให้แอดเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะให้ FC ท่านอื่นๆ ได้เห็นแนวทางของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ขอให้เข้าตัวเด่นเข้าตัวเน้นเข้าตัวเจาะอีกนะคะ ให้ได้หมานกันอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ